ร้องเลยค่ะ Happy birthday
ให้แม่อังมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็
ไม่มันไม่ดังเพราะว่าไม่ได้เปิดคาราโอเกะไมค์จะไม่ดัง ต้องเปิดจอถึงจะดัง
ไปค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ รักครอบครัวจำปาสิงห์ทุกคนค่ะ
เป่าเค้กค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ
สายสะพายก็มา สายสะพายจากบ้านนางฟ้า ดูหน้าคนสวยหนูดิ <laughs> คนสวยไม่เป็นไรลูก
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ นางงามเหมือนลูกหน่อย
ช่อดอกไม้มานะคะ นางงามนางงาม รับช่อดอกไม้ด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้ตลอดไปนะ จะอยู่ด้วยกันตลอดไป
สวยค่ะ โต สวยมาก
วันนี้สวยจริงนะเนี่ยของเราวันนี้ นางงามจักรวาล
ขอบคุณทุกคำอวยพรในไลฟ์สดด้วยนะ เป่าเลยค่ะ เป่าเลยค่ะ เป่าเลย เป่าเลยค่ะลูก พ่อเปิดพัดลมพ่อเปิดพัดลม ขอบคุณในไลฟ์